สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินนะคะ CQK หมาล่าฮอตพอตนะคะ ไปกินกันค่ะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชิมนะคะหมาล่าหม้อไฟแบรนด์จีน แบรนด์แรกของในไทยนะคะ รสชาติของเขานะคะ อืม อย่าบอกใครเลยค่ะ เผ็ดสลบสู้ซ่า แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเขานะคะ ที่จะเอาอาหารออกมาแล้วก็เสิร์ฟลูกค้านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูกันเลยนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ถ้าใครนึกถึงร้านชาบูหมาล่า เผ็ดแบบปากชา เราเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงร้านนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าร้านชาบูหมาล่าแท้ๆของเขามาจากเมืองจีนเลยนะคะ ที่นั่งกินไปก็รู้สึกว่าเราว้าบเข้าไปถึงเมืองฉงชิ่งกันเลยทีเดียวละค่ะ
หนึ่งศูนย์หกสี่ค่ะ幺零六四。
ตอนนี้เราก็เลือกที่นั่งได้แล้วนะคะ เราอยากได้อะไรก็จิ้มสั่งได้ที่ iPad ประจำโต๊ะได้เลยค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศ ลูกค้าทานเนื้อไหมคะ ขออนุญาตนะคะ มะเขือเทศนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นมาล่าเนื้อกระดูกหมูมะเขือเทศเราจะสั่งน้ำซุปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น เมนูจานใหญ่ผักจานใหญ่เมนูจานเล็กผักจานเล็กลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยค่ะขออนุญาต
พี่เลือกเลย เลือกก่อนเลย อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรผัก
อันนี้เนื้อน่องนะคะ เป็นไส้เป็ด อันนี้เอ็นเนื้อนะคะ
นี่อันนี้กินยังไงเนี่ย กินต้องร้อนเยอะไหมอันนี้ อันนี้ขึ้นได้ยัง
ตอนนี้เราสั่งซุป อันนี้ซุปหม่าล่านะคะ อันนี้ซุปมะเขือเทศ อันนั้นซุปหมูตุ๋นกระดูกหมู ซุปกระดูกหมู โอ้ ชิมซุปเล่นกันเลย นี่คือฟองเต้าหู้ค่ะ เราจุ่มในซุปหม่าล่านะคะ รสชาติซู่ซ่า พริกเต็มเลยเห็นไหมคะ เผ็ดสลบ แต่อร่อยถึงใจเลยค่ะ ลูกๆชอบซุปหม่าล่านะคะ สำหรับดิฉันชอบซุปมะเขือเทศ แล้วก็ซุปกระดูกหมูค่ะ มันไม่เผ็ดมากค่ะ ทานแล้วก็สบายๆนะคะ ไม่ทรมานตัวเองจนเกินไปค่ะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เวลาจุ่มก็จุ่มไปแป๊บเดียวนะคะ ก็เอามาทานเลยค่ะ เพราะว่าถ้าจุ่มนานฟองเต้าหู้ก็จะเละเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นชอบสายเนื้อนะคะ ก็จะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีเนื้อให้เลือกหลายชนิดเลยค่ะ มีเนื้อวากิว แล้วก็เกรดพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ตอนนี้เจมก็ใส่เนื้อเอ็นลงไปนะคะ ในน้ำซุปหม่าล่าค่ะ รสชาติโอ้โห อย่าบอกใครเลยนะคะ สำหรับดิฉันนะคะ ชอบเต้าหู้ค่ะ ฟองกับเต้าหู้กับฟองเต้าหู้เนี่ยนะคะ จุ่มแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟองเต้าหู้อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะ ที่ชอบฟองเต้าหู้แบบแผ่น แบบลูกเต๋า แบบเต้าหู้ทอดก็มีนะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ ดิฉันจะจุ่มในน้ำซุปของมะเขือเทศนะคะ เพราะว่ารสชาติไม่จัดจ้านไปส่วนลูกๆนะคะ ก็จะชอบจุ่มลงไปในน้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วเรานะคะก็ยังมี
จุ่มนานไหมบุฟเฟ่ต์
เนื้อเอ็นแล้วก็เนื้อไส้เป็ดเนี่ยค่ะ เป็นไส้เป็ดนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปต้มจุ่มแป๊บเดียวก็กินได้เลยนะคะ
อันนี้มันเดือดอ่ะมันก็ โอ้ย
แต่ว่าสำหรับดิฉันชอบสุกหน่อยนะคะ นี่ค่ะไส้เป็ดค่ะ อร่อยค่ะ เนื้อมันกรุบๆนะคะ แล้วก็ไม่คาวด้วยค่ะ ฟองเต้าหู้ที่จุ่มในซุปมะเขือเทศนะคะ รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มสุกี้หม้อไฟของเขานะคะ สามารถปรุงเองได้นะคะ อันนี้ดิฉันสั่งให้พนักงาน ปรุงมาให้นะคะ ใส่งาด้วยแล้วก็ไม่ใส่ชูรสค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ไม่เลี่ยนผงชูรสเกินไปนะคะ อร่อยกำลังดีค่ะ ไม่เผ็ดมากค่ะ เต้าหู้ในน้ำซุปมะเขือเทศ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ นี่ค่ะสำหรับน้ำจิ้มนะคะ เราสามารถเดินมาตักตรงนี้ได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำซอสของเขานะคะ ที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก หยิบใส่ได้ตามใจชอบอันนี้ก็เป็นท็อฟฟี่นะคะ ก็สามารถหยิบได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ได้บาง แต่เขาไม่ชอบบาง
อันนี้เซี่ยงจี้ไม่ใส่ให้ต้มให้หรือยังคะ
นี่ไงอยู่ในเนี้ย ดูซิมันหายไปไหนแล้ว
อ๋อแล้วค่อยตักค่ะ
แต่จะต้มนานนะต้มนานมันเละเละ
ตักแม่ นี่ไง
ไหนเอาขอหน่อยก่อนที่สุกหน่อย
ตัก
น้ำซุปหม่าล่าของเขานะคะ มีแต่น้ำมันเยอะเลยนะคะ คิดว่าไม่ควรซดน้ำซุปค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้แสบท้องได้ค่ะ
ไม่กินได้แต่ว่ามันจะเหมือนมันเข้าปากแล้ว
ตอนนี้เสี่ยงจีก็สุกแล้วนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มงาค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ถ้าเละกว่านี้ไม่อร่อยแล้ว เอาไงก่อน
อ่ะเจมส์
กลัวแม่ไม่เอา ไม่เอาครับแม่ มาม่า
จานเดียวพอ
แล้วก็อะไรนะ
กับผักเยอะๆกับอันนี้อร่อย
ผักมันนะ
เอากล้วยเล็กให้แม่หน่อยแม่กินอย่างกล้วยเล็ก
เอาอันนั้นให้หมดก่อนเถอะ โอเคแล้วค่ะไม่ให้หมดก่อน
เพราะว่าเบิร์นอย่างนั้น โอ้ตักซดเจออะไรนะเม็ดเม็ดอ่ะ
เนื้อวากิวอร่อยมากๆเลยค่ะ
คาปากเลย
สดใหม่ แล้วก็เกรดพรีเมียมด้วยค่ะ เยี่ยมค่ะ
เบิร์ต้องคีบกินพร้อมกับนั้นน่ะ
อร่อยค่ะ
พริก
แต่กระเทียมดอง
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้อะไร
มันโถทอดจ้า
มันโถทอด
แต่ร้อนมากเลยกินไม่ได้
อืม
นึกว่าเป็นถ้วยเล็กๆเบงงูใครกินหมดนะเนี่ย
มันโถทอด
เอาห่อกลับบ้าน
กับเนื้อ
อันนี้น่าอร่อยจริงๆเลยอ่ะ กระเทียมดองอร่อยมากๆเลยค่ะ ว้าว
กระเทียมดอง นี่แม่จิ้มเลยแม่ลองก่อนเลย
ว้า ว เอามือจับได้เปล่า
มือเลยครับ มือเลยครับ
ว้ายมันร้อนจับไม่ได้
ไม่จิ้มก็ได้
ร้อนมาก อย่าเอามือจิ้มไม่ได้นะ
แม่
โย
เอาเนื้ออีกสักจาน สไลด์
ได้
อืมมันโถทอด มันโถทอด
อ่าเอากระเทียมดองไปใกล้ๆเบิร์ดเลย
อืม
ให้แม่กินแม่ยังไม่ได้กินเลย
มันโถทอดใหม่ๆร้อนๆจิ้มกับนมหวานๆอร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะ นี่คือซุปหม่าล่านะคะพริกเยอะมากๆเลยค่ะอย่าเผลอซดไปนะคะเดี๋ยวจะแสบท้องเอาค่ะ
แล้วกินแล้ว กินไปแล้ว
นี่คือลูกชิ้นเนื้อวัวแท้นะคะเกรดพรีเมียมค่ะของเขาอร่อยมากๆเลยนะคะรสชาติสุดยอดไปเลยค่ะสำหรับนะคะอาหารของหวานนะคะซึ่งจะเป็นบัวลอยเนี่ยนะคะรสชาติก็สู้ของไทยเราทำไม่ได้ค่ะแต่ก็ทานได้ค่ะใช้ได้อร่อยแต่ไม่ถึงกับว่าอร่อย หวานมันกลมกล่อมเพราะว่าเขาทำเละไปหน่อยนึงค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อืมรสชาติก็ หวานมันค่ะแต่ว่าเนื้อมันเละไปหน่อยนึงนะคะ รสชาติของบ้านเราอร่อยกว่าค่ะอันนี้ก็จะทำรสชาติออกสไตล์จีนๆนะคะโอเคค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าห้องน้ำนะคะสีสันสดใสมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังจะเป็นลานจอดรถด้วยนะคะมีลานจอดรถทัวร์ด้วยนะคะแล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะเหมือนเราได้ไปท่องเที่ยวเมืองจีนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีบัตรสมาชิกนะคะสามารถลดราคาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดิฉันรับรองเลยนะคะว่าร้านอาหารการบริการเยี่ยมไม่แพงค่ะ ผ่านฉลุยค่ะ